มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลอะไร แม้กระทั่งบิตคอย เห็นไหมฮะบิตคอยที่มันลงรุนแรงเนี่ยดูซิขยายดูซิเนี่ยมันแดงแต่วันนี้ พอแดงปั๊บก็ออก at close หรือ at open วันถัดไป มันก็ไม่เจ็บอะไรเท่าไหร่ พอมันเข้าตรงนี้ เห็นไหมนิดเดียวเองเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มันไม่มีอะไรใหญ่เลย ที่ใหญ่เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในการเทรดเนี่ยผมได้บอกแล้วว่าวิธีการเทรดเนี่ยผมให้มันสำคัญแค่ 1% เนี่ย ที่เหลือเนี่ย money management เนี่ยสำคัญมาก ต้อง manage เงินให้ถูกว่าจะลงตรงนี้กี่บาท ตรงนี้กี่บาท ตรงนี้กี่บาท คือต้องมีบัญชีระยะสั้น ระยะกลางระยะยาว ซึ่งมันใหญ่ไม่เท่ากัน ลงไม่เท่ากัน นี่ยังไม่ได้พูดเรื่อง mindset นะ เอาแค่ money management ตรงนี้เนี่ย เขียวนี้เนี่ย เราซื้อบัญชีระยะไกลเป็น store of wealth บัญชีหนึ่งได้ไหมถ้าใครเรียนกับชมรมจะรู้ว่าเป็นไม่ได้ เพราะว่าบัญชีหนึ่งเนี่ย มันเฉพาะ wave 1 2ของ Grand Cycle หรือ Super Grand Cycle เท่านั้น นานๆมันมีทีหนึ่งนั้นเป็นบัญชีหนึ่งไม่ได้ เป็นบัญชีสองได้ไหม คือเขียวและมี Harmonic Pattern ซึ่ง bullish นำหน้า ก็ไม่ได้ เพราะไม่มี bullish pattern นำหน้า ตกลงเขียวนี่เข้าซื้อได้เพราะบัญชีสามอย่างเดียว คือเป็นบัญชีซึ่งมั่วเขียวซื้อวะแดงขายวะไม่คิดอะไรเลยแค่นี้ก็ซื้อบัญชีสามนิดเดียวเอง แล้วการแบ่งเงินเนี่ยบัญชีหนึ่งเนี่ยเราแบ่งให้ 40% ของเงินลงทุน บัญชีสองเราแบ่งให้เท่าไหร่ 30% นะบัญชีสามเนี่ยอาจจะนั่นมัน4บัญชีอันบัญชีหนึ่งอาจจะ50บัญชีสองอาจจะ40บัญชีสามอาจจะแค่ 10% เพราะฉะนั้นบัญชีหนึ่งส่วนใหญ่ลงไม่ได้ตรงนี้ บัญชีสองส่วนกลางก็ลงไม่ได้ ลงได้แค่บัญชี3 10%ของหน้าตัก แล้วใน 10% ก็เอาออกมาแค่1ใน20เพราะเผื่อเฟลอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ 0.5% บางคนก็เอา 1% ของหน้าตัก ถ้าปลอดภัยก็ 0.5 เพราะเงินนิดเดียวที่ลงตรงนี้ แล้วก็ stop loss ตรงนี้ มันจะเดือดร้อนอะไรกันนักหนา ต่างกับการที่ผมเขียวตรงนี้ นะตรงเนี้ยเนี่ยเขียวปั๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้ทั้งบัญชี1 2และ3บัญชี1ยังไงเพราะว่าอันนี้มันเป็น 1 2ยักษ์เนี่ยเห็นนะสีน้ำเงินเนี่ย super grand cycle 1 2บัญชี1เข้าแถวนี้ เห็นไหมฮะถ้าอย่างนี้ถ้าเสียเยอะถ้าได้ได้เยอะ นะฮะแล้วก็พอมาขึ้นบัญชีอื่นพอมันเขียวตรงนี้ เขียวตรงนี้ มันไม่มีบัญชี1แล้วมันขึ้นมาไกลแล้วก็ซื้อบัญชี2ถ้ามันมี harmonic pattern นำหน้า นะถ้ามันไม่มีก็ซื้อบัญชี3ตรงนี้ซื้อตรงนี้ปั๊บเราก็เขียวตลอดเลย ไป take profit ตรงนี้ ไอ้ครั้งนี้เรานิดเดียวเองเห็นไหม ตรงนั้นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย นะ ถ้าทำตามกฎเนี่ยมันก็แค่เนี้ยขาดทุนนิดเดียวเองครั้งสุดท้ายเนี่ยซื้อเขียวนี้ ออกแดงนี่ ในบัญชี3ซึ่งเล็กที่สุด แค่นี้ นะฮะ ตอนที่เนี่ย อันนี้บัญชี3เหมือนกันเนี่ยซื้อตรงนี้ออกตรงนี้โอ้โหกำไรมหาศาล เอามาหักเราล้างกันเนี่ยอันนี้มัน nothing เลยอันนี้ นะเพราะฉะนั้นการที่ตลาดตกวันนี้เนี่ย ในด้านเทคนิค ไม่ได้มีความหมายเลยครับ ถ้านักลงทุนมี money management ส่วนจะ mindset นี่ว่ามันต้องเรียงอีกเยอะเอาแค่ money management เนี่ยก็เห็นแล้วว่าไม่เสียหายเลย นะฮะ แต่ว่าถ้าคนไม่มี money management เนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงคือซื้อแถวนี้ แห่เข้ามาซื้อตอนที่มัน top แล้วตกพอแดงว่าไม่ stop loss ปล่อยลงไปอีก อันนี้มัน typical นะแต่ตลาดเราช่วยไม่ได้นะฮะ ก็ได้แต่ทำเป็นเสื้อยืดของนักเรียนรุ่นปี2 ปีที่แล้วอ่ะ มีเสื้อยืดที่เขียนว่าเอาไม้เรียวมาด้วยอ่ะ <laughs> เวลามาถามเนี่ยเอาไม้เรียวมาด้วย ว่าคุณซื้อไว้ได้ยังไงตรงนี้มันได้บัญชี3เขียวแดงนิดเดียวเองเห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าในแง่ทางเทคนิคเทคนิคนะฮะ ไม่มีอะไรแปลกเลยเป็นการเคลื่อนไหวของราคาธรรมดาหนึ่งครั้งไม่มีอะไร ส่วนทางด้าน fundamental เป็นเพราะอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะลุงไม่รู้เรื่อง ลุงไม่รู้เลยข้อมูลต่างๆนานานะฮะไม่รู้เลยรู้แต่สภาพของกราฟเนี่ย การทำตามระบบเนี่ย ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้เลย และนึกดูนะวันหนึ่งนะ นี่กราฟอะไรเนี่ยนี่กราฟของBTC นะ เอา วันหนึ่ง นะ ถ้าเราคิดว่าจากตรงนี้เนี่ย BTC เนี่ย worst case scenario มันอาจจะลงมาถึงตรงนี้ ประมาณ 25,000 ไม่ได้แปลว่าต้องลงนะนี่ worst case นะคือมันอาจจะขึ้นจากแถวนี้ก็ได้ นะฮะแต่ว่าถ้าซวยจริงๆลงถึงเนี่ย นะ ถ้ามันลงถึง 25,000 เราก็ไม่เดือดร้อนเพราะแดงเราออกไปนานแล้ว ถ้าคนเก่งก็ short ได้ซ้ำก็ดูไปเราเอาเงินเก็บไว้พอมาถึงแถวนี้เข้ากรอบนี้เราก็ขยายดูเฮ้ยมันมี bullish pattern ไหมอะไรไหมแล้วว่าเขียวปั๊บเราเข้าตรงนี้ ทีนี้สิครับได้กำไรเป็นกอบกำเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามัน management ถูกต้องนะ เดี๋ยวก็ได้คืนมากกว่าเดิม10 เท่า เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามทุกคนก็คือว่า เชื่อลุงเธอ มันต้องมี money management การเทรดมันต้องมี2อย่างน้อย3บัญชีอย่างที่บอกเนี่ยหรือ2บัญชีถ้าเงินน้อย คือระยะสั้นอันหนึ่งระยะยาวอันหนึ่ง เหมือนกับเราทำธุรกิจอ่ะ เราเอาเงินไปลงทุน10 ล้านเนี่ยมันก็เหมือนธุรกิจ10 ล้านนะ คือ10 ล้านเราทำอะไรบ้างอ่ะทำ ลงคลินิกหมออันหนึ่งเสริมสวยอันหนึ่งขายอาหารอันหนึ่งสมมุตินะ เราจะใช้บัญชีเดียวเหรอ มันก็มั่วเบ็ดเสร็จตายอะสิ ลงบัญชีอะไรเดี๋ยวซื้อยามาลงบัญชี ซื้อขนมจีนมาก็ลงบัญชีมันทำไม่ได้หรอกครับมันต้องแยกเป็น3บัญชีถ้าทำ3ธุรกิจ ถ้าทำสัก20ธุรกิจก็แยกเป็น20บัญชีมันถึงจะถูกต้อง แต่เราจัดกรุ๊ปแต่20บัญชีมันมากไปเราทำไม่ไหวก็จัดกรุ๊ปคุณธุรกิจไปว่ากรุ๊ปนี้เป็นการลงทุนระยะยาวมาก1บัญชี อันนี้เป็นการลงทุนระยะปานกลาง1บัญชี อันนี้เป็นการลงทุนระยะสั้นๆ speculative investment อีก1บัญชี แล้วลงบัญชีให้ดีอย่าเกี่ยวกัน เหมือนคุณไปกู้เงินแบงก์มาทำธุรกิจอ่ะ อย่าใช้เงินผิดประเภท ใช่ไหมการลงทุนระยะยาวไปเอาหนี้ระยะสั้นมาก็เจ๊งนะฮะ ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม แค่ money management เท่านั้นเองคุณรอดหมดแล้วจากการตกลงวันนี้ นะฮะ แล้วถ้าคุณได้เรียนถึง mindset ด้วยยิ่งจบเลยจบเรื่องเลยการลงทุนเนี่ย ไม่มีอะไรซึ่งน่าตื่นเต้นอีกต่อไป ทำนิดเดียวเราเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่น <laughs> ไปสร้างวัดสร้างวาไป <laughs> สบายใจ มีอะไรอยากจะปรับทุกข์ไหมครับการลงครั้งนี้
อ่า